ประกาศหานายใหญ่ นะครับ นะตอนนี้ก็กำลังเพียงพล้ำอยู่ไหนจะโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองไหนจะโดนคดีที่ว่า ป่วยทิพย์ ป่วยวิกฤตหรือป่วยจริง ก็มีโอกาสในการที่จะกลับไปนอนคุก นะสูงครับผมบอกได้เลยโอกาสติดคุกสูงถึงแม้จะมีหลิวล้อ นะมีมีทนายความผู้ใหญ่อะไรต่างๆออกมาเชียร์มีนักกฎหมายออกมาเชียร์ไม่ติดคุกแพทยสภาก็แพทยสภาไป นะไม่เกี่ยวข้องกับศาล นะเอ่อทักษิณไปนอนเอ่อโรงพยาบาลก็คือนอนคุกติดคุกแล้วนะก็มีนักกฎหมายใหญ่ๆ นะสองท่านสามท่านขาประจำเดินสายออกทีวีก็ คอยเชียร์ทักษิณซึ่งคนเหล่านี้ก็ จะได้รับตำแหน่งในภายหลังล่าสุดเห็นบอกได้เป็นที่ปรึกษากันมาธิการอะไรต่างๆนะก็ได้ดิบได้ดีไป นะการเชียร์ผู้มีอำนาจ เราก็จะได้อำนาจ นะครับมีประโยชน์ก็ธรรมดาก็ว่ากันไปนะนักกฎหมายก็มีความเห็นต่างกันได้ ก็มีนักกฎหมายเชียร์ทักษิณอยู่สองสามคนเขาก็ได้ประโยชน์กันไป นะเขาก็บอกว่า นะศาลจำคุก นอนนอกคุกก็ได้มันมีระเบียบไปนอนอ่าโรงพยาบาลก็ได้นอนอยู่บ้านก็ได้ก็ว่ากันไปครับ นะก็อยากจะฝากนักกฎหมายทุกท่านนะครับ เวลาท่านให้ความเห็นนั้นท่านนึกถึงเห็นว่าประชาชนกันบ้าง คนยากคนจนคนอะไรต่างๆเนี่ย นะเวลาเขาติดคุกติดตารางเขานอนคุกกันหมดนะ เจ็บป่งเจ็บป่วยเขาก็นอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ขนาดเจ้าสัวเปรมชัยนะครับ เจ้าสัวเปรมชัยนี่ก็ป่วยสารพัดโรคเลยมากกว่า ทักษิณอีก นะครับสมัยคดีเสือดำเข้าไปล่าสัตว์ล่าเสือดำไก่ฟ้าอะไรต่างๆติดคุกเขาก็นอนราชทัณฑ์นะ เขาก็มีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเหมือนกับทักษิณก็ร่ำรวยนะเจ้าของบริษัทใหญ่ก่อสร้าง นะนี่ล่าสุด นะครับก็เดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นนะครับ นะครับนะ นะครับนะเดินไม่ได้ก็ต้องนั่งรถเข็น นะครับก็ต้องนั่งรถเข็นก็ไปนะจะขอ วี ไอ พี จะจะขับรถไปเองนั่งรถเองตำรวจก็ไม่ยอมครับเขาบอกว่า ไม่ว่าจะรวยแค่ไหนเป็นเจ้าสัวก็ต้องนั่งรถตำรวจไปแล้วก็ไปไปศาลแล้วก็ไปคุกตอนนี้ก็ติดคุกอยู่นะ โรคเลิกก็ลุมไล่โรคก็หลายโรคนะ นะครับเขาก็ยังนอนนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์นอนเรือนจำก็เหลือคุณทักษิณคนเดียวแหละที่เป็นคนที่ว่าเอ็นเปื่อย เอ็นเปื่อยเอ็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะครับก็จะน่าจะเป็นคนเดียวมั้งที่ไม่ต้องนอน นะครับไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนเรือนจำไม่ต้องนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์เราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าก็ฝากฝากนักกฎหมายนะครับ นะครับที่ไปชี้ช่องอะไรบอกโอ้โหทักษิณนอนโรงพยาบาลมันก็คือการติดคุก นะ ผมก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับนักกฎหมายถ้าไหว้ได้กราบได้นะครับก็อยากจะฝากอยากจะกราบตีนเลย ก็ขอให้นักโทษทุกคนที่เจ็บป่วยให้ไปนอนชั้นสิบสี่ได้ไหมล่ะ นะได้ไหมครับถ้าทำได้ทุกคนเหมือนกับที่ท่านนักกฎหมายทั้งหลายเนี่ย นะครับที่ท่านแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็อยากจะให้บังคับใช้กันทุกคน นะท่านทนายผู้ใหญ่ท่านนักกฎหมายระดับสูงอะไรต่างๆเนี่ย ฝากด้วยทุกคนให้นอนเรือนจะนอนโรงพยาบาลได้เหมือนกันไหม ผมเชื่อว่าคนในคุกเนี่ยที่มีโรคร้ายแรงเต็มไปหมดมาลงมะเร็งโรคนั่นโรคนี่เอ็นเปื่อยเอ็นเน่าโรคหัวใจผมว่าเยอะนะ ยังไงไงให้เขาไปนอนโรงพยาบาลได้ไหมล่ะชั้นสิบสี่ นะครับและอีกเรื่องนะครับก็ฝากโรงพยาบาลตำรวจ ฝากผบตรนะครับเมื่อไหร่จะไปติดกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจสักทีครับ นะครับเผื่อจะเจ้าท่านเจ้าสัวเปรมชัยหรือใครตะใครเผื่อจะมานอนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเขามานอนจริงไหม นะครับหรือว่าเขากลับบ้านไปแล้วหรือไปนอนบ้านหรือยังไงเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีนะครับ ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจติดกล้องหน่อยนะถ้าไม่มีกล้องถ้าไม่มีปัญญาติดกล้องเนี่ยก็รับบริจาคก็ได้นะฝากผบตรนะฮะไปดูหน่อยพอไม่มีกล้องเนี่ยคนเขาก็มองว่าเอ้ยดูมันไม่โปร่งใสนะ ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าไม่มีหลักฐานหรือเปล่าก็ฝากนะ